ก้อยด้วยนะทุกคน ซ้ำไหนซ้ำกินเหมิดเนาะ อ่า ก้อยได้กิน เราก็จะเก็บไว้ช่องฟรีซ แช่แข็ง จุ่มนะ จ้า ก็เลย กรอกถุงไว้ กินตอนมัน เบิดบ่ละบาด ได้ด้วยกัน สี่ถุงนะคะทุกคน เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินยามมันบ่มีมันก้อยด้วยนะทุกคน ซ้ำไหนซ้ำกินเหมิดเนาะ อ่า ก้อยได้กินหัวหอมใส่ผัก เดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง หน้าตาเห็ด เห็นบ่ เป็นตากินตากิน อยากเมื่อใดก็เอาออกมากิน จ้า คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบเลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เราก็จะเก็บไว้ช่องฟรีซ แช่แข็ง ใส่ตู้เย็น สามถุง พบกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม จุ่มนะ จ้า ก็เลย กรอกถุงไว้ กินตอนมัน พบกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม ล้างให้สะอาด ไม่ได้น้ำ จะได้กี่ถุง จะได้กี่ถุง ต้มแล้วก็ จะแบ่งมาก่อยนะสักหน่อย จะแบ่งมาก้อยด้วย ล้างให้สะอาด ไม่ได้น้ำ อืม อร่อยมาก บ่เป็นหยังพี่น้อง อร่อย ต้มเนาะ เก็บไว้กินยามมันไม่มี กี่ถุง จะได้กี่ถุง จะได้กี่ถุง ต้มแล้วก็ ต้มสุกๆ อืม ใส่ตู้เย็น สามถุง จุ่มนะจ้า ก็เลย กรอกถุงไว้ กินตอนมื้อนี้ ใส่ตู้เย็น สามถุง ใส่ตู้เย็น สามถุง กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่บ่ต้องใส่ถุงใหญ่ ใส่ประมาณเบิดบ่ละบาด ได้ด้วยกันสี่ถุงนะคะทุกคน เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินยามมันบ่มี อืม อร่อยมาก บ่เป็นหยังพี่น้อง อร่อย ต้ม อ่ะ จะแบ่งแม่ก้อยนะสักหน่อย จะแบ่งแม่ก้อยด้วย สุดยอด จ้า ได้เห็ดมาแล้วก็ เก็บใส่ถุงนะคะ ต้ม ต้มแล้วใส่ถุงไว้ เห็นไหมคะทุกคน อยากเมื่อใดก็เอาออกมากิน จ้า คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบเลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กรอกใส่ถุงไว้ จ้าทุกคน กรอกใส่บ่ต้องใส่ถุงใหญ่ ใส่ประมาณหัวหอมใส่ผัก เดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง หน้าตาเห็ด เห็นบ่ เป็นตากินตากิน ล้างให้สะอาด ได้ได้น้ำ ต้มเห็ด เห็ดไตลูก คนสีถุง ตัวนี้ก็จะแบ่งมาก่อย ตัวนี้ก็เอาไว้ก้อยจ้ะ ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว กรอกใส่ถุงไว้ จ้ะทุกคน กรอกใส่บ่ต้องใส่ถุงใหญ่ ใส่ประมาณ จะได้กี่ถุง จะได้กี่ถุง ต้มแล้วก็ ใส่ตู้เย็น สามถุง จ้า ได้เห็ดมาแล้วก็ เก็บใส่ถุงนะคะ ต้ม ต้มแล้วใส่ถุงไว้ เห็นไหมคะทุกคน ต้มสุกๆ อืม เราก็จะเก็บไว้ช่องฟรีซ แช่แข็ง เบิดบ่ละบาด ได้ด้วยกัน สี่ถุงนะคะทุกคน เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินยามมันบ่มี ล้างให้สะอาด ได้ได้น้ำ จะได้กี่ถุง จะได้กี่ถุง ต้มแล้วก็ อยากเมื่อใดก็เอาออกมากิน จ้า คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบเลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จะแบ่งมาก่อยนะสักหน่อย จะแบ่งมาก้อยด้วย กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่มาตั้งใส่ถุงใหญ่ ใส่ประมาณเนาะ เก็บไว้กินยามมันไม่มี สี่ถุง สุดยอด ทุกคนสี่ถุง ตัวนี้ก็จะแบ่งมาก่อย ตัวนี้ก็เอาไว้ก้อยจ้ะ ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่มาตั้งใส่ถุงใหญ่ ใส่ประมาณ เราก็จะเก็บไว้ช่องฟรีซ แช่แข็ง ล้างให้สะอาด ได้ได้น้ำหัวหอมใส่ผัก เดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง หน้าตาเห็ด เห็นบ่ เป็นตากินตากิน ทุกคนสีถุง ตัวนี้ก็จะแบ่งมาก่อย ตัวนี้ก็เอาไว้ก้อยจ้ะ ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว ใส่ไตหน่อย ต้มใส่ถุง อัดใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซเนาะ ใส่ช่องฟรีซ เนาะ เก็บไว้กินยามมันไม่มี สี่ถุง สองถุง ไป สองถุงแล้ว เราก็จะเก็บไว้ช่องฟรีซ แช่แข็ง กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่มาตั้งใส่ถุงใหญ่ ใส่ประมาณคนสี่ถุง ตัวนี้ก็จะแบ่งมาก่อย ตัวนี้ก็เอาไว้ก้อยจ้ะ ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่บ่ต้องเฮ็ดถุงใหญ่ เฮ็ดประมาณพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่บ่ต้องเฮ็ดถุงใหญ่ เฮ็ดประมาณเฮ็ดถุงเล็ก อ่ะ จะแบ่งแม่ก้อยนะจักหน่อย จะแบ่งแม่ก้อยด้วย กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่บ่ต้องเฮ็ดถุงใหญ่ เฮ็ดประมาณ อืม อร่อยมาก บ่เป็นหยังพี่น้อง อร่อยต้ม กรอกใส่ถุงไว้ แต่ทุกคน กรอกใส่บ่ต้องเฮ็ดถุงใหญ่ เฮ็ดประมาณกินนะพี่น้องจ้า ก็อย่างจะ กรอกถุงไว้ กินตอนบ่มี แบ่งแม่ก้อย